อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ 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 พี่น้อง
นึกว่ามันหลุด
เอา โอ้ย
ห่ามึง
อยู่ครับ อยู่
น่ะ
ตัวที่สองมาแล้วครับ เอ๊ะ
ไม่ใช่ตัวที่สอง ตัวแรก
ครับ จะเบิ่งครับ ตัวแรกแหกหมานนะครับ
ขึ้นมา
ครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นครับ ยกขึ้นเลย เดี๋ยวเราจะโชว์ผลงานก่อนครับ โอ้ย
ตัวใหญ่แล้ว
เดี๋ยวเราจะโชว์ผลงาน
จะมีตัว โอ้
ครับ มีแต้มครับวันนี้ โชว์ผลงาน นึกว่าหลุดครับตะกี้นี่ ที่ไหนได้ไปเกาะไอ้บัวอยู่ข้างพื้นครับ โอเคครับ เอาจบคลิปนี้ไปแค่นี้ครับ สวยงาม เย้